อ๋อ
โยมเดินไปก่อน
ว่าอาจารย์มานั่งสมาธิผมก็เลยไม่อยากรบกวน
เอาเปล่าเปล่า อ๋อไม่ไม่ไม่
ครับ
เรียกผมหลวงพี่เลย
อ๋อ พี่ครับแล้วอย่างเจดีย์อย่างนี้เป็น เจดีย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คือที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อครับ
แต่ไม่ทันเห็นตอนที่เขาบรรจุแต่พอทราบอยู่ว่า
แสดงว่าเก่ามาก
อืมไม่ไม่ไม่ถึงกับเก่าเท่าไหร่แต่เราเราไม่รู้ว่าพระบรมข้างในเก่าแค่ไหนเราไม่รู้
ครับ
แต่เจดีย์น่าจะไม่ไม่ประมาณประมาณสิบปีอายุ
อืม
เออว่า นี่โยมโยมต้องไปใช้ส่องดู
ไหน
เนี่ยเนี่ย
อ๋อไม่เห็นของผมเดินเลยขึ้นไปนู่น
อ่าจะเหมือนปูปูเดินดงบ้าง
เกิดขึ้นเองครับอาจารย์
อ่า อันนี้จะเป็นเหมือนเสียงปู่ดูห่างๆก็จะเห็นชัด
อ๋อ
อันนี้ที่เห็นก็จะเป็นปู่เดินดงส่วนใหญ่ก็จะเห็น ตั้งอยู่
อ๋อ ย้อยขึ้นมาจากข้างบน ใครมาเขียนนะ
อ๋อเป็น
ให้คนเขียน
อ๋ออันนั้นอ๋ออันนั้นมีหยด
อันนี้เป็นเทียนนะพี่
อืมอันนี้เป็นหินงอกหินย้อยโยมเวลาหยดมากๆเนี่ยหินปูนเขาจะก่อน
ที่
ได้ก็เหมือนประกาย
อ๋อนึกว่าเทียน
เป็นน้ำหยดลงมา
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จ้าครับอันนี้ลงไปลึกไหมครับในตรงนี้
ลึกมากโยมก็ยิ่งลงอากาศหายใจยิ่งน้อยคือเหมาะกับคนเดียวมากกว่า
อ๋อแต่ แต่แต่ลงไปไปได้
ไปได้อีกเรื่อยๆเลย ตรงนี้
เคยเคยมีคนลงไปไหม
มีโยมมีทั้งหลวงตาอะไรเงี้ยเขาก็เคยลงกัน
ประมาณประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย
ผมบอกไม่ได้นะแต่ผมก็เคยลงเหมือนกัน
ประมาณกี่กี่กี่นาทีจะลงไปประมาณกี่เมตรกี่กี่ร้อยเมตรหนึ่ง
ครึ่งชั่วโมงอะครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่สุด
ฮะ เหรอ
เออคือคือมันยังยังรู้สึกไม่เท่าไหร่
ถ้าผมมองลงไปผม ผมมองลงไปผมว่าลึกแต่ว่า
ลึกลึกโยมลึกลึกแต่ว่าการเดินทางก็จะยากนิดนึง
แต่อากาศแล้วอาจารย์หายใจยังไงเอ้ยหลวงพี่หายใจยังไงไหม
จะเป็นช่วง เออถ้าเราเข้าไปลึกใช่ไหมสมมติเราเจอทางจะมีทางแยกอยู่แล้วพอเข้าไปก็จะตรงไปอีกหน่อยเอออากาศเริ่มน้อยแล้ว
แต่ใหญ่ใหญ่เหมือนอย่างนี้ไหม
จะเล็กลงโยมต้องคลานเหมือนงูอะ
อ่า
เข้าไปเหมือนงูอะ
แต่แต่ไปได้เรื่อยๆ
ไปได้เรื่อยๆอืมโถงใหญ่ยังไม่เจอนะแต่ว่าจะเป็นเริ่มแคบลงแคบลงแล้วก็จะมีใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ไม่มีโถงยังไม่เจอ
แล้วมีโถงใหญ่โถงเล็กไหม แต่เดินได้ไม่ได้
เออนะแต่หลวงตาจะบอกว่าจะมีทางไปทะลุเอ่อทะลุหรือโผล่อีกหลายที่
อืมอันนี้เขาเรียกถ้ำอะไรครับ
วัดถ้ำสุโขอยู่
ถ้ำสุโข
อ่าถ้ำสุโขอันนี้ถ้ำสุโข
ลึกลึกลึกไหมครับหลวงพี่
ลึกมากอยู่
ไม่ไม่ไม่รู้ว่ากี่เมตรกี่ตรงที่ที่เอาที่หลวงพี่เคยไปครับ
มาก อืม กะไม่ถูกกันเลยกะไม่ถูกก็จะมีทางลงอีกทางหนึงคือตรงนู้น
แล้วแล้วหลวงพี่ ตอนไปนี่เทียนหรือหรือตัวหรือไฟฉายหรือ
อ่า ใช้ไฟฉายจากมือถือ
เพราะเทียนจะหายใจไม่ออกนะ
เทียนบางทีก็จุดไม่ติด
อ๋อไม่มีอากาศ
อ่าไม่มีอากาศใช่ เราเอาไฟฉายชัวร์บอก
แล้ว แล้วการหายใจเราเราเราควบคุมยังไงครับ
อืมเหมือน มันเวลาที่เราแบบเหมือนเรารู้สึกกลัวเนี่ยลงไปเพราะเราลงคนเดียวใช่ไหม
ครับ
มันจะแบบมีอะไรบางอย่างให้เราตื่นเต้นนี่มันจะเริ่มหายใจไวขึ้น แต่เราก็ค่อยปรับให้ได้ให้ช้าลง เออ คือถ้าเราเจองูอันนี้มันมันก็ให้รีบถอยอะไรเงี้ยเพราะว่าทางมันเป็นทางแบบเหมือนเลื้อยอะ
อ๋อ อ๋อมีเจอไหม
เวลา ยังไม่เจอโชคดีไปไม่เจออืม
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวผมมองแล้วขนาดลึกลึก
แต่โยมดูลุยเลยนะแบบกล้าไปเคยไปบ่อยใช่ไหม
โอ้ผมไม่ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่แต่เห็นแบบเข้าไปแบบดูดูไปเลย
ไม่เอาผมไม่เอาแต่ว่าผมอยากอยากดูว่าสุดแค่ไหนแค่ไหน
เออ เอา อ๋อ จะลองไหมล่ะเดี๋ยวพาไป
ลึกไม่เอาเอาที่เป็นโถงนี่ลงไปลึกไหมครับอาจารย์
ก็ยังยังไปได้เรื่อยๆโยมคือทางโถงนี้ยังลงได้อยู่แต่ว่าการลงก็จะชันนิดหน่อย เออถ้าโยมมีเวลาก็สามารถผ่านได้
อ๋อเป็นตั้งแต่เป็นโถงแต่ว่าถึงมดถึงคานผมไม่กล้า
อ๋อยังไม่ถึงคือไปไม่ถึงจุดนั้นแน่นอนเออ
อ๋อที่โถงนี้ลงไปประมาณประมาณกี่เมตรครับอาจารย์
อ่าเดี๋ยวลองลง คือผมกะเรื่องระยะไม่ถูก ผมลงไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมง เออโยมเปิดไฟฉายแล้วนะ
แต่ไม่ค่อยสว่างนะครับ
เอาไว้ไม่เป็นไร
แต่ว่าก็พอเดินได้
คือปกติคนก็จะหยุดแค่ตรงนี้ไม่ลง
ครับใช่ ผมยังยังอยากดูอยู่แต่ว่าผมก็ได้แค่ได้แค่มาส่องแค่นั้น
อ่า อืม โยมมีโอกาสมาปฏิบัติไหน
โอ้ ผมปฏิ
หรือว่าชอบธรรมชาติมากตรงนี้ก็จะชันนะโยมให้ลองนิดนึง
ปฏิบัตินะครับอาจารย์
ได้ ไม่ได้เลย
ปฏิ แต่ว่ายังลึกครับอาจารย์ผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องอย่างนั้น
อ๋อไม่เป็นไร อันนี้ถือโอกาสพาชมแต่ว่าไม่เอาไฟฉายมาไม่คิดว่าจะลงขนาดนี้
โอ้โห
นี่ทางนี้จะเป็นทางลัดโยม
โอ้
แต่ถ้าถ้าลงอย่างเงี้ยเราก็จะแบบต้องย่อตัวลงหน่อย
รัด
แต่นี่คือทางลัด คือจะมีสองทาง
ถ้าทางนู้นจะเดินได้
เดินเดินทางเนี้ยเดินง่ายกว่าตรงนี้มันจะค่อยๆต้องก้มต้องย่อค่อนข้างเยอะ
เคยมีมีมีคนมาเรื่อยเหรอครับหลวงพี่
คือตรงนี้ไม่ค่อยมีคนโยมตรงนี้มีแต่คนที่ส่วนใหญ่อยากดูมากกว่าอยากรู้มากกว่า
อืม แล้วแล้วแล้วหลวงพี่ปล่อยไปไหมหรือไม่ปล่อย
อืมส่วนใหญ่เขาเข้าแค่ถึงแค่นี้เขาก็ไม่ลงแล้วเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าข้างล่างมีอะไร อืม
มัน
คือผมไม่เจอคนที่ลงมาถึงตรงเนี้ยแบบแบบในขณะที่ผมบวชอยู่ยังไม่เจอ
แบบ อ๋อ มันก็ไม่น่าจะมีนะผมว่า
อืมไม่น่าจะมีนะเพราะว่าตรงนี้เขาเราไม่ชินสถานที่ด้วยแหละอันดับแรก อันนี้หนึ่งทางอันนี้หนึ่งทาง ถามว่าลงได้ไหมลงได้นะโยมแต่ว่าค่อนข้างลง
อ๋อแต่ยังไม่มีใครเคยไปสุดเลย
สุดเนาะยังไม่มีโยมไม่คือต้องใช้เวลาหลายวัน เนี่ยตามทางเนี่ย อันนี้หลวงพี่ก็ไม่อยากลงเยอะหรอกเพราะว่าเดี๋ยวชุดเลย
อ๋อ
ครับผมอ่าส่องส่องส่องทาง
หลวงพี่ไม่อยากลงเยอะเลย
ไม่ไม่ถ้าตรงที่คานนะไม่ลงแน่นอนเพราะว่า
อ๋อไม่ลงไม่ลงครับผม
อ่าเลย
แต่ว่าผม มานี่ผมแบบ
อืม
ไม่รู้ทำไมเด็กขี่รถเลยไปแล้วนะหลวงพี่แต่ว่าผม
อืม
ทำไมถอยกลับมาก็ไม่รู้
อ่าถ้าพูดถึงวัดนี้ก็คือจะเป็นวัดอ่าไม่ใช่แบบแนวเถรวาทอะที่นับถือพุทธอย่างเดียวก็จะมีองค์ยานด้วย
ครับครับ
พวกเทพพวกปู่อะไรเงี้ยเพราะว่าวัดนี้ก็คือมีเจ้าถ้ำอยู่ก็คือเป็นปู่ฤาษี
อืม
ที่อยู่หน้าถ้ำเดี๋ยวจะพาไปไหว้ ถ้ามาคนเดียวมันจะตื่นเต้นหน่อยหายใจยากนิดนึง
อุ้ยผมไม่กล้าหรอก ผมไม่ ว่าที่ที่ที่แบบเนี้ยเนี่ย
อ่า
ที่มีที่อุบลครับหลวงพี่แต่ว่าเป็นเป็นอยู่วัดวัดถ้ำปาฏิหาริย์นะครับ
อืม อืม อายมส่องไฟให้หน่อย แล้วลงไปลึกประมาณนี้เหมือนกันใช่ไหม
โอ้ยผมไม่ไม่เคยเข้าไปเลยนะครับ
อ๋อ
มีแต่ชื่อเฉยๆ
อืม
หลวงพี่ครับขากลับนี้เราเรากลับทางไหนครับ
ก็ขึ้นทางนี้ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้จะแคบ ถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้แต่ว่าแคบ เนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นโถงใหญ่ขึ้นมานิดนึง
แต่ยังงงอยู่ว่าเขาจะให้เราไปดูอะไร
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่รู้
อืม นี่เป็นประกายเพชร ลองส่องดูข้างทางอาจจะมีเพชรประกาย
อ๋อ เพชร
อืม ข้างในจะมีพระธาตุศรีวลี แต่ว่าเราแค่มาสำรวจยังไม่ได้มาเก็บก็เห็นแล้วเป็นเม็ดๆก้อนๆเลยประกาย
คือคือ
ยิ่งเข้าไปลึกยิ่งสวย
อืม ใกล้ใกล้สุดหรือยังครับที่วัดตรงคาน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่เว้ยแต่ว่าอากาศผม <laughs> เริ่มจะ
อืมน้อยเนาะขึ้นแล้วบอกแล้วกัน
หายใจ
อ่าค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งหายใจช้าๆโยมยังไม่ต้องไม่ต้องเร่งตัวเอง ครั้งแรกก็จะหายใจยากนะ แต่เราชินทางแล้วเราจะสงบลง
ใช่ครับและสำคัญตรงต้องฝึกสมาธินี่แหละ
อ่า นี่คือทางออกทางหนึ่ง อันนึงก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วทางที่ไปจริงๆคือตรงไหนนะครับที่ผม
ตรงนี้ได้ตรงนู้นก็ได้ แต่ตรงนู้นผมยังไม่ไป
ไปได้อีกเรื่อยๆเหรอครับ
อ่าไม่ไม่โยมโยมต้องขึ้นไปอีกทางหนึ่ง ทางนู้น แต่ทางนี้ก็มีอีกทาง ตรงนี้แหละที่บอกว่าต้องคลานเข้าไปแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าจะแคบลงเรื่อยๆเหมือนงูที่เลื้อยไป
มีมีอะไรไหมข้างในไปอีกลึก
ก็อย่างที่เจอก็คือพระธาตุศรีวลี
เดิน เดินไปดูแค่พระธาตุก็พอครับหลวงพี่
อ๋อตอนนั้นต้องคลานนะ เดี๋ยวสะบงจะเลย
อ๋อ อีกประมาณเท่าไหร่ไหมถ้าถึงพระธาตุ
อืมค่อนข้างค่อนข้างคลานเยอะอยู่ปวดหลังกันทีเดียวปวดเข่าปวดหลัง
พระ พระธาตุศรีวลีเป็นเป็นแบบแบบไหนครับหลวงพี่
เป็นเม็ดเม็ดเล็กๆโยมเขาจะขึ้นตามหินแบบนี้แหละแต่หินตรงนี้ที่ส่องไฟไปก็จะเป็นประกาย แต่ว่าการเข้าไปเนี่ยหายใจลำบากกว่านี้อีก
เป็นประกายเยอะเหรอ
ก็คือเหมือนเป็นเกล็ดแก้ว มันเป็นเกล็ดเกล็ดเหมือนกากเพชรอะ อ่า
วางอยู่บนหินเลยเหรอ
ก็วางอยู่เป็นเม็ดๆเลยวางเป็นระเบียบเลยคือไม่มีใครมายุ่งไงเขาก็เลยแบบสวยงามอยู่ตรงนั้น
ไกลไหม
ก็ คือถามว่าไกลไหมไม่ไกลมากแต่ว่าคานเนี่ยมันเหนื่อย
กี่เมตรประมาณ
อืมอย่างที่บอกผมกะไม่ถูกแต่ประมาณครึ่งชั่วโมงมั้ง
อู้ไม่ไปครับไม่ไป
ไม่เออประมาณเนี้ยแต่สำหรับหลวงพี่รู้สึกว่ามันไม่ไกลมากแต่ว่ามันคานมันเหนื่อย
แต่ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ประมาณเกือบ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  คือมันมันเหมือนอีกโลกหนึ่งอ่ะ
เหรอ
อืมโยมต้องเข้าใจก่อนว่าถ้ำเนี่ยมันมีหลายห้องถูกไหมแต่ละห้องมันก็เหมือนมิติมิติหนึ่ง ความสวยความงามมันก็แตกต่างกัน แต่ถามว่าเจออะไรที่มันลี้ลับไหมคือถ้าที่เนี่ยยังไม่เจอ
กี่
อ่าแต่จะเจอธรรมชาติงดงามมากกว่า
ไม่ อ๋อ
นี่เราโยมลองขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งจะมีทางอีกทางหนึ่ง
มีทางเหมือนเหมือนอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ใช่
หลวงพี่ไปไปด้วยไหมหลวงพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว คือตรงนี้ผมก็ยังไม่กล้าลงเขาบอกว่ามีงูใหญ่
ไหน
งูใหญ่
ตรงไหนครับเนี่ย
เนี่ยรูนั้น
โอ้แต่แต่ว่าเคยมีคนไปใช่ไหม
อ่าคนไปไหมเขาก็ลงไม่สุดกันคนที่พาไปเขาก็ลงไม่สุด
นี่มี มีแก้วด้วย
อืม ไหนไหน
นี่ครับใครลงมาอาจารย์
ไหนเขาดูหน่อย
เนี่ย
อ๋อเศษแก้ว
เด็กแก้ว
อ๋อไว้เอานะครับ โยมลองส่องไฟดู ตรงนู้นละมั้งรู้สึก
ไหน
ได้ใช่
ริมนู้นมั้ง
แต่ทางนู้นยังไม่เคยนะ
ยัง
ได้ยินเสียงน้ำไหม มีมีทางหนึ่งที่ลงไปทางน้ำใต้ดิน
ไหนเนี่ย
เนี่ยฟังเสียงดูตรงนี้ เนี่ยโยมต้องมาอยู่ตรงนี้แถวนี้
อ้าวมีมีมีได้ยิน
อ่า ตรงนู้นน่ะทางนึงแต่จะไม่ลงนะเพราะว่าไง อ่า
เขาลงไปขนาดนั้นเลยเหรอพี่
อืม